สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบๆกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม บ่าวหน่องกะขอแสดงความดีใจกับพี่สมเพิ่นนะครับที่เพิ่นได้โชคงวดที่แล้ว นะครับเนาะถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปของพี่สมที่เพิ่นฝันว่าตาไคร่มาบอกเลขเพิ่น แต่ เลขสามโตเพิ่นบ่เข้า เลขสามโตเพิ่น สี่แปดห้า ยังบ่เข้าครับ แต่ถามว่างวด วันที่สิบหกนี่เพิ่นยังนำบ่ ยังนำอยู่ครับ ก็ยังนำยังสิซื้อไว้อยู่ งวดว่าหันเพิ่นถือสามหกครับ เพิ่นถือสามหกแต่ผู้ใดได้เบิ่งคลิปพี่สมเนาะ เพิ่นให้บ่าวหน่องวางเลขให้ก็คือสี่แปดห้า เก้าแปด แปด ไอ้เก้าแปด แล้วก็แปดหก สามหก แล้วก็สามเก้า เลขเพิ่นมันก็เข้า สามหกนะครับเนาะ เลขก็เข้าสามหกเพิ่นวางให้หกสามละแต่ว่าเลขมันก็กลับเนาะซื้อเลขมันก็ซื้อกลับนำ เพิ่นก็ได้โชคครับมามื้อนี้ครับ เพิ่นว่าเพิ่นฝัน เพิ่นฝันอีกเพิ่นก็เลยอยากเอามาบอกสู่ฟังตอนแรกว่าสิบ่ทัน ไอ้สิบ่ทันเว้าดอกแต่ว่า บ่อยากเก็บไว้เพิ่นว่าสินะบ่อยากเก็บไว้เอาเป็นหางแรกละกัน ก็เท่ากับว่าอาจจะเป็นฝันต่องวดก็ได้ เพิ่นว่าสินะ งวดวันที่สิบหกเมษายนหกแปด อย่างไรก็เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ เพิ่นว่า ฝันดี ได้ยินเสียงบ่ก็แก๊กก็แก๊กสองแสบครับสองแสบไล่หยอกกัน <laughs> อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับผม ไอ้ มามือนี้ครับเพิ่นบอกว่า เพิ่นให้โตเดียวเม็ดเดียว แต่เป็นเลขสองตัว เพิ่นเอาแค่เลขสองตัว ของงวดวันที่ สิบหกเมษายน เพิ่นบอกว่า ในฝันน่ะ เหมือนกับฝนตก ฝนตกปล่อยๆเหมือนกับเพิ่นนั่งอยู่ ใต้ต้นไม้ แต่ว่า แต่ว่าฝนตกปล่อยๆแต่ว่าเพิ่นก็ยังงงอยู่ว่าพี่ก็ได้ไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ เพิ่นก็ว่า เพราะวันนี้ เห็นเด็กน้อยผู้ชายคนหนึ่ง พายของมา กับเบ็ด ก็เลยถาม สิไปไสล่ะเฒ่าเพิ่นว่า โอ้ย ผมว่าสิไปอัน ใส่เบ็ด ว่าฝนมันตกลิ้นก็เลยสิไปใส่เบ็ด ก็ได้บ่ล่ะเพิ่นว่าสินะ ปลานั่นบ่ได้ดอกเพิ่นว่า ได้แต่กบตัวหนึ่งเพิ่นว่า เพิ่นก็พี่สมก็เลยว่าใส่เอามาเบิ่งแหน่ ก็เลยว่า ตอนแรกว่าสิไปหาปลา แต่ผัดได้กบแต่ว่าบ่เฮ็ดเด้ผมผมบ่ได้ว่าสิเอาไปกินเด้เพิ่นว่าจั่งซี้นะ พอบัดนี้ใส่ให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น เพิ่นก็ ของบ่ใหญ่เด้เพิ่นว่า ของนั้นบ่ใหญ่ แต่ว่า เด็กน้อยนั่นก็เอามือนั่น จกลงไปในของ แล้วก็จับกบขึ้นมา กบพ้นขึ้นมาจากปากของ กลายเป็นว่า กบน่ะโตบักใหญ่เลยใหญ่กว่าของอีกว่าซั่นจับขึ้นมาอุ้มขึ้นมาสองมือสิดิ อ่ะเด็กน้อยคนนั้นว่า เพิ่นว่าอันผมเอาให้ เพิ่นว่าสินะ ผมเอาให้ พี่สมแล้วก็เลยว่าป๊าด กบอีหยังจะมาตัวใหญ่แท้ อัน เกิดมาก็บ่เคยเห็นดอกกบตัวใหญ่เอามันคือเข้าไปในของได้เพิ่นว่าจังซี่นะ ไอ้ของน้อยๆแต่ว่ากบน่ะคือยังโตบักใหญ่หนึ่งมันคือเข้าไปในของได้ บัดนี้ เด็กน้อยคนนั้นก็เลยยิ้ม เด็กน้อยคนนั้นก็ยิ้มบอกว่า มันเป็นกบเอ้ยบ่แม่นกบธรรมดา เพิ่นเป็นกบเทวดาเพิ่นว่าจังซี่ อันผมเอากบให้เด้อว่าซั่น เพิ่นก็ยื่นกบให้ พี่สม เพิ่นก็เลยเอ้าคือสิได้เอามาให้ บ่ได้ว่าสิเอาไปกิน บ่ฮู้คือกันย่างมาดีๆ กบเพิ่นบอกว่า ให้อยู่นี่เพิ่นว่า เพิ่นก็เลย จับเอากบนั่นขึ้นมา แล้วก็เลยเอาใส่กะละมังไว้ แต่ว่ากบตัวนั้นตัวใหญ่แฮงว่าซั่น เพิ่นก็เลย สะดุ้งตื่นขึ้น เพิ่นว่าป๊ะ บ่าวหน่องเอ้ยว่าซั่น อัน เพิ่นสิมาให้โชคอีหลีแล้วว่าซั่น เด็กน้อยคนนั้นเพิ่นบอกว่าเป็นกบเทวดาเพิ่นว่า อ่ะแล้วบ่าวหน่องก็เลยถามว่า พี่แปลเลขเป็นตัวใด บ่ต้องแปลหลายบ่าวหน่อง เอาตัวเดียวไปเลยคือหนึ่งเก้า เด็กน้อยเป็นหนึ่ง กบเป็นเก้าจบข่าวเพิ่นว่าตัวเดียวคอนหลอน แล้วพี่จะไปซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่เพิ่นว่า แต่ก็อย่าลืมกลับหัวล่ะเพิ่นว่าอย่าลืมกลับหัวซื้อติดไว้นำเพิ่นว่าจังซี่นะ พี่สมนะครับให้ตัวเดียวเม็ดเดียวคือหนึ่งเก้าครับหนึ่งเก้าตัวเดียวเม็ดเดียว เด็กน้อยเอากบมาให้เพิ่นว่ากบเทวดาเพิ่นว่า ตัวบักง่ายเลยว่าซั่น กันไว้เนี่ยนะครับเด้อ แล้วว่าลองเขียนเลขกันไว้ให้ก็คือ หนึ่งหก เจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดหกครับ เลขสี่แปดห้าพี่สมแล้วก็ยังตามอยู่เด้อบ่าวต้องแปะลงให้เบิ่งแล้ว เพราะว่าหยัง เลขเก่าเพิ่นก็ซื้อ เลขใหม่เพิ่นก็ซื้อ แล้วบ่าวน้องถามแปดเก้าเก้าแปดบ่ซื้อบ่ ก็สิซื้อติดไว้อยู่เพิ่นว่าสิซื้อติดไว้อยู่ อ่ะจะได้ก็ลองพิจารณาดูนะครับเด้อเลขพี่สมครับให้มาตัวเดียวเม็ดเดียวคือหนึ่งเก้าครับ หนึ่งเก้า มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจครับแต่ก็บ่มีผู้ใดบอกได้ครับ ว่าเลขสิมาตัวใด อีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิด มักค่อยซื้อ บ่มักก็ผ่านได้ หนึ่งเก้าตัวเดียวเม็ดเดียวหนึ่งเก้า เจ็ดเก้า หนึ่งหก เจ็ดหก กันไว้นำ จะได้กะ มารับโชคไปนำกัน พี่สมกับเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะฝันแม่น นะครับเนาะเลขฝันมันอาจจะยังบ่ทันเข้าตรงๆบ่แน่ครับอาจจะเข้าย้อนหลังคือแม่วาด แม่วาดที่เล่าฝันเห็นหลวงปู่ศิลางวดวันที่สิบหก สิบหกมีนา เจ็ดหกแปด หรือหกเจ็ดแปดนี่แหละ มันก็มาเข้าย้อนหลังวันที่หนึ่งเมษายน เดี๋ยวถ้าบ่าวหน่องได้คุยกับแม่วาดแล้วเดี๋ยวบ่าวหน่องจะเอาเลขเก่าแม่วาดมาให้เบิ่ง ว่าเป็นจริงหรือเปล่าช่องบ่าวหน่องก็คือคันเลขเขาก็คือเขาบ่เขาก็คือว่าบ่เขา นะครับเนาะ คุยกันตรงๆ เพราะว่าหยังคันเลขบ่เขาแล้วมาบอกว่าเขา แล้วมันก็สิกลายเป็นว่า อันเว้าบ่จริง แต่ส่วนมากคนจะตามเลขเก่าเยอะเหมือนบ่าวหน่องบ่าวหน่องก็ตามเลขเก่าของบ่าวหน่องก็คือเจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดหกบ่าวหน่องตามมา สามสี่ งวด บ่าวหน่องก็เว้าอยู่ตลอดว่าบ่าวหน่องตามเลขตัวนี้ ก็จนออกจนได้งวดวันที่หนึ่งเมษายน แต่ถามว่า เจ็ดแปดเก้าบ่าวหน่องยังตามบ่บ่าวหน่องก็ยังซื้อคือเก่าอยู่แต่ว่าบ่าวหน่องซื้อ แปดเจ็ดเก้า แล้วก็เก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์สอง สองเก้าเก้าสิบ่าวหน่องก็ซื้อแล้วบ่าวหน่องก็ซื้อทะเบียนรถอีหลาน้อยไว้นำเก้าเก้าศูนย์สองนี่คือทะเบียนรถอีหลาน้อย แต่ก็เสียดายอยู่ มันไปออกเพื่อนบ้านแล้ว หกศูนย์เก้า บ่เป็นหยังครับ วันศุกร์นี้ อาจสิมาอีกก็ได้อย่าประมาทครับ หกศูนย์เก้ามาแล้วเหลือเก้าศูนย์สอง หกศูนย์สองยังไม่มาครับ อย่าจังว่ากัน ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่สิบหกเมษายนหกแปด ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ